โอ้โห มันปังมากนี่แหละดีมากๆสำหรับเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะคะที่แบบแตกไม่หยุดฉุดไม่อยู่ไม่ต้องเข้า free spin ก็ปังได้ดอกนี้นั่นเนาะเน้นมาเลยสาว20,000
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็มาจะมากันที่แกง Battleground Royale กันจ้า น้องเกมโดดร่มของเรานั่นเองนะจ๊ะสาววันนี้นะคะเราพกงบมาแบบว่าเบาๆจ้ะแม่99 บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จะเริ่มต้นกันที่ bet ละ10 บาทเนาะหมุนจวดไปยาวไปเลยสัก 10-20 รอบนะคะแตกเบาๆเมื่อไหร่ได้ตังค์เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเพิ่ม bet มากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าตังค์ใกล้จะหมดก็จะต้องลด bet ด้วยเนาะเดี๋ยวตังค์จะหมดไปซะก่อนนะคะโอเค โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ตังค์เหลือ19 บาทเกือบตายแล้วไหมล่ะสวย นั่นเอาแล้วไหลเลยทีนี้โอเค ได้ตังค์กลับคืนมา77 บาทนะคะเกือบซวยแล้วเมื่อกี้ตังค์เกือบหมดแล้วนะ โอเคสวยแม่ยาวไปอันนี้ได้อะไรได้อะไรไหมกล่องปฐมพยาบาล อย่างดีที่ยังไหลต่อไป โอเคได้มา2 combo นะจ๊ะแล้วก็ได้อีก โอ้โห เปิดฉากมานี่ก็ปังแล้วนะเกมนี้ตั้งแต่แบบเปิดมาใหม่ๆจนตอนนี้จริงๆถือว่าดีมากๆแตกง่ายมากๆเลยนะคะดีตรงที่ว่ามีการล็อกไว้นั่นเองแล้วมันก็จะไหลไปเรื่อยๆยาวๆแบบนี้ไง91ได้อีกมาพอให้43เอาแล้วเอาแล้วไหลไม่หยุดเลยนี้เอาแล้วจวดไปโห ดอกนี้นอนๆไปเลยจ้ะแม่227 บาทถือว่าดีนะตังของเราก็300ไปแล้วเนี่ยเพิ่ม bet แล้วก็จวดต่อไปยาวๆเลยจ้ะสาว มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้แล้วก็มาพอให้135อันไหลต่อเลยทีนี้โอ้โห ไม่ต้องเข้า free spin ก็ปังได้เคยเห็นมาละโอ้ยเอาแล้วได้อีก202มาพอให้งานนี้อีก288โอ้โห ไหลจวดไหลจานไม่หยุดเลยจ้ะสาว โอ้ยคือดีคือปัง486ได้อีกไหมยังได้ต่อไปจ้ะแม่เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องเข้า free spin ก็ปังได้คือเกมนี้ดีจริงโอเคสวยจ้ะสาวไหลจวดต่อไปไหมโอเค ดอกนี้คือแบบเนนๆคือปังเลยอ่ะ 3,300 เฮ้ยคือดีไม่รู้ว่าจะพูดยังไงพูดได้แต่คำว่าดีนี่แหละคือมันดีจริงๆอ่ะคือเว็บนี้เขาเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะคะก็เลยไหลยาวแตกง่ายขนาดนี้และอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีธนาคารเกมนี้เขารองรับ True Money Wallet จ้ะฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้ ดีปะล่ะถ้าดีแล้วก็ชอบนะคะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้ะแม่ อุ้ย scatter เมื่อกี้ขาดหนึ่งเนาะ ยาวๆไปจากงานนี้ปังไม่ปังดูกันเอาเองโอ้โห จวดแล้วก็มับเขาให้โอ้โหเสียดายผู้หญิงนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลยจะสาวดอกนี้ขอแบบปังๆขอแบบไหลยาวๆสวยมับเขาให้สวย แล้วก็120ไหลต่อมายังไหลต่อไปจ้า165อะไรก็ได้ขอแค่ไหลไปเรื่อยๆไหลไปยาวๆไม่ต้องเข้า free spin ก็ปังได้จ้าวันนี้เพราะว่าแค่นี้ก็ปังแล้วเนี่ยมันไหลไม่หยุดอ่ะ คูณ9ไปแล้วด้วยงานนี้โอ้โห 1,900ไปจ้ะได้อีก250คูณ11ไปแล้วด้วยแล้วก็มีคูณ12ต่ออีก 2,200จ้ะแม่325มาก็ให้ได้อีกสวยจะสาวไหลยาวอะไรขนาดนี้โอ้โหโอ้โหได้จบเกมแน่ละวันนี้ตังหลักหมื่นไปแล้วจ้ะแม่ เฮ้ย โอ้โห มันปังมากนี่แหละดีมากๆสำหรับเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนะคะคือแบบแตกไม่หยุดฉุดไม่อยู่ไม่ต้องเข้า free spin ก็ปังได้ดอกนี้เนาะเน้นๆไปเลยจะสาว 21,775 บาท โอ้โห แป๊บเดียวอะตั้ง 25,000 คิดดูดิไม่มีการเข้า free spin เลยนะคะแต่แบบมันไหลยาวไหลจวดของมันไปเองอะดีจ้ะถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะลองเล่นนะคะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเว็บนี้เขาเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นก็เลยจะแตกโบบะง่ายนิดนึงใครที่ไม่มีธนาคารก็คือฝากถอนผ่าน TrueMoney Wallet ได้เพราะว่าเขารองรับ TrueMoney Wallet นั่นเองส่วนวันนี้ขอ say goodbye กันก่อนนะคะมาเล่นกันต่อนะจ้าตังค์เยอะมากๆโอ้โหถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย